เอาไปเลยไอสัตว์อ่ะมึงเอาไปเลย
เออ
มึงเอาติดอัพคลิปกูเลยไปนะ
<laughs>
แจ๋ว
เออตอนนี้
ผมไม่อยากโอ้
ฮะ
ผมไม่อยากดูแลไม่เอาเลยอะ <laughs>
โอ้ยเฮียเอาตูดไอ้เฮีย โอเคตอนนี้เราอยู่ในห้องเก็บศพนะนะ
ครับ ครับ
เออ
ครับผม
Here we go again
เรามาหาอะไรวะ
เราจะมาเขาเรียกว่าอะไรอะสุ่มสุ่มเกลือนะว่า
อืม
ในตู้ <laughs> คือตู้เนี้ยมันเปิดได้
เออ
แต่เราจะมาดูว่าในตู้มีอะไรเราจะสุ่มกันว่าตู้ที่อ่าให้เลือกแล้วกันว่าจะเปิดอะไรเราไปดูกันว่าเราเกลือไม่เกลือ
ไม่คือคือมึงคาดหวังอะไรกับตู้เก็บศพวะเปิดมามันก็ต้องมีแต่ศพเด้ไอ้เหี้ยมึงนึกว่าจะมี
เออ
ไอ้
ขนมหวานเอามาจากดิสนีย์หรือไงวะไอเวน
ที่ต้องใช้ตะกะ Resident Evil ไงแบบมีแบบอาจจะมี
อ๋อ
อาร์ พี จี อยู่ข้างใน
อ๋อ
แบบแบบเออมีมีอาวุธซ่อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
<laughs>
ตะกะมันยิ่งเลยนะใครมันจะเอา
เออ
อาร์ พี จี ไปยัดใส่ในตู้เก็บศพวะ ถ้ากูเจอ แบบนี้นะกูจะด่ามึงให้ดูไอ้เหี้ยเกมเนี้ย
เอ้ยแผ่นนี้การขออ่านบ้าง
โอเค
อ่าได้บันทึกชันสูตรอ่ะ
เอ้ย ผู้เสียชีวิตจัสตินแฮมสันเพศชายคอ คอเดเซียน อายุ สามสิบเก้า ปี ข้อสังเกตเจ้าหน้าที่ที่พบว่าเสียชีวิตในห้องขัง มือทั้งสองข้างเขายังคงกำแน่นเนื่องจากถูกกระทำ
โอ้
อ๋อ
รู้เลยตาเขาทำอะไร <laughs> รู้
โอเคโอเคพี่แค่ขำเฉยๆพี่แค่ขำเฉยๆไม่ได้คิดอะไรอาการต่อเลยการต่อ
ด้วย ด้วยด้วยความรุนแรงจนกระทั่งเสียชีวิต มีความเป็นไปได้สูงมากว่าที่จะเสียชีวิตหลังจากการ จากเวลาเป็นไปจะเข้านอน
นี่ นี่ไง
นึกว่าจะ perform จบมาเลย
<laughs> รู้เลยมันทำอะไร
มึงทำอะไรจัสติน
จัสตินบีเบอร์
เดี๋ยว
ไม่ร้องเพลงไง
ผู้เสียชีวิตเป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องราวของการอาการทางจิต ด้วยการชอบขโมยของและเริ่มมีพฤติกรรมแบบนี้มากขึ้นหลายครั้งต่อหลายครั้งที่น่าตกใจก็คือเขายังคงไม่หยุดกับพฤติกรรมการขโมยของแม้ว่าตัวเองยังจะอยู่ในห้องขัง
อืม
What the fuck ซึ่งนั่นคล้องกับผลวินิจฉัยการการแพทย์ของเรา
อื
อ
มื
ม
นี่พี่แก <laughs> พี่แก
รู้เยอะรู้เยอะ บิ๊กเบนบิ๊กเบน
เขาไม่ทำอะไรมาเนี่ยเขาแค่ทำอย่างอย่างว่าจนโดนฆ่าเหรอ
<laughs>
<laughs> น่าน่าสงสารเลย
อะแต่อะอัมเบร่ามาเก็บอะไรเงี้ยเหรอ
<laughs> อ่า
โอเคเกมมึงเล้าหรือมากเลยเนี่ยอะไร
โอเคมา
เออเออ
อ่ะเลือกเลือกสักอันนี้เลือกสักอัน
เอาไหนก่อน ผมต้องการเอ
เออ
เค
ขวาร้ายขวาร้ายซ้ายดีงั้นขวา
เออขวาก่อน
โอเค ไหนฮะสามตู้
เอาตู้ขวาเลยขวาเลยขวาเรียงไปเลยขวาเรียงไปเลย
เออขวาขวาเลยเอ๊ะ
ได้
เออ
เปิดไม่ได้หรอกไอ้สัตว์ไม่ให้กูไม่ให้กูไม่ให้ก็กูไม่ให้อ่ะไอ้
โอ้ย นี่มึง มึงทำเป็นรายการนี่มันออกไม่ได้โอเค
เฮ้ยอ่า โอเค
ไอ้เหี้ยมันทำเป็นรายการแฟนมันแท้ไปแบบเออเออเอออย่างเงี้ย
เดี๋ยว อ่าเปิด
เอออุ้ยเหี้ย
ไปไปมึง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 กลับไปไป
มึงออกมาสุดเลยจะได้แบบมีของหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ๋อนี่ <laughs> พี่พี่จะให้ผมเปิดอ่ะ
ใช่เปิดออกมาเลยอย่าไปปิดบัง
ได้ อ้าวลิ้นชักแล้ว
โอ้โหเหี้ยต้นขาดีนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสภาพนี้น่าจะไม่มีของมาก
โอ้โห ค่อนข้างขาว
เออก็มันมีอ่ะงั้นก็เก็บเข้าไป
งั้นไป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 คุยกัน
อ่าอ่า เก็บยังไง
ไปคุยกับห้องไป
เก็บง่ายๆอย่างนี้เลยวะ เออ
อ่
อันนี้ก็เปิดอันนี้เปิด
อ่า
า
ไม่ได้
อาหารว่างอย่างเงี้ย
เฮ้ยเหลือสองอันแล้วว่ะ
อ่าใคร
เอ่อขวาก่อน
ว่ามันต้อง
พี่เชื่อยังเชื่อมั่นในการเรียงลำดับเว้ย
ได้
มันต้องมีโป๊ะบ้างเหรอวะ อ่ะ
เอ้ยมีขาวมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
อุ๊ย
อึ๊บเออยังไง
เฮ้ย สักพักตื่นนี่กูฮาเลยนะ
ยังไง ไม่ตื่นหรอก
โอเค
อ่า
ไหนดูดิ
อะไร
ลงลงปฏิลงลงไม่ตื่นใช่ไหมฮะ อ้าว
อะไรวะน่ะ
เออ
อ๋อคุณเจ
กุญแจอ่ะ
เออเพื่อนเก่าเราไง
โอ้โห
โอ้ เออใน
เฮียเย็ดแม่
ไอ้ลุงไอ้เราคุยกันดีแล้วลุง ลุงผมให้ผมผมเตือนลุงแล้วนะสามสอง
ใน
เออ
อะ
เออ
ลุงไม่ตาย
ข้างหลัง ข้างหลังโมข้างหลัง
เออ ฮะโอ๊ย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 
ใน
โอ๊ย
เรียบร้อย
เข้ากลางศพพวกหลอกหมาสัตว์
โอ้ลุง
อ่ะหลอดไฟใช้หลอดไฟ อาร์ จี บี อ่ะ
ลุง เฮ้ยมึงตื่นไปไหมเออ
เออ
มึงเป็นจัสตินใช่ไหม
เออ
คือไม่ตาย
ชิบหายไม่เป็นเหี้ยกดยากสุดวะดิ โอ้โหโอ้โห
โอ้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 กระสุนนี่ไม่มีอยู่เฮีย
นี
เออ
่ เออ
Bastard
fuck you
fuck you man เออ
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 อย่าตื่นให้สัตว์
ไอ้เหี้ยพวกมึงนี่อืม
เกาตูดไอสัตว์คันเลยเนี่ยเฮียตกใจจนคันเลยเนี่ย
เออ เออแม่งโอ้โหหมด <laughs> หมดแม็ก
โอเคคุณใจยังเข้าใจมันอาจจะลืมไว้ก็ได้อาจจะคุณใจเข้าใจ
ของดีเออ
อ่าเออ
อ่าอันนี้เปิดไม่ได้
ของว่าง
อย่าเตือนนะไอ้พวกเนี้ย
จริงๆไอ้เฮีย
มีใครเคยนี่หาสโตนบ้างหายาก
โอเคผมเปิดเลยแล้วกัน
หายาก
อ่า
หายาก
โอเคเปลี่ยนใจไม่เปิดดีกว่า
ไม่ไม่ไม่มึงมึงดูดีๆมีของอยู่ข้างใน
ใช่เหรอ
เออออกมาเลยออกมาเลย
หายากหายากหายาก
เปิดได้ไหม เฮ้ย
เนี่ยกูบอกแล้วเนี่ย
อุ้ย
ใครมันหน้าไหนเอาแฟลชแดงมาเก็บไว้ในคนอื่นไว้ห่า
ผมบอกเลยต้องมี อาร์ พี จี กับ เอ เค แน่นอน
เออ
หาไม่ได้
มันต้องมีสักอันแต่ละกูอ่ะ
อ่
ไม่มี
อ่า
า มันต้องมีสักตู้อะไรที่ไม่ต้องโผล่ไป อ่า
เออ ไม่มี
ไม่เปิดตู้มาเป็น Licker อะไรเงี้ย
อ่าโอ้โห ตายเลยอุ้ย
<laughs> ไม่
เหี้ย
ปิดดีกว่า กลัวไปเลยสับ
อันนี้อันนี้ขยะแขยง
เลยนะก็อยากไป
เออ เออ
อุ้ยอุ้ย
อ้าว
เออเอ้ย
อุ้ย
เหี้ย
อุ้ยอุ้ย
ใครใครใครมาปลูกพืชมาในนี้เลย
ใครวะ เออ คือมึงหวังว่ามันจะ มึงหวังว่า เชื้อราจะทำให้มันโตใช่ไหม
เฮ้ย
เออมันจะโตอะไรกัน
ไม่แน่ไม่แน่อาจจะชอบที่เย็นก็ได้
อธิบายกูทีดิ
พี่ต้นไม้มันชอบที่เย็น
เออ อ่าเปิด
อ๋อ
อ๋อ
เข้าต้นไม้มาเข้าตู้เย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาต้นไม้
ต้นไม้ต้องการต้องการความอบอุ่นไม่ใช่เหรอ
อันนี้พืชเมืองหนาวไงพี่
เออใช่ เอา
เออมันมีพืชหนาวด้วยเหี้ยตักกากลัวใช่ไหม
อันนี้ก็หนาวไป อากาศป่วยโอเค ไปต่อดีกว่า
เออ
ก็ก็เปิดออกดู เปิด
เจอ
ว้าว
อุ้ย เฮ้ยนี่ไงอ่ะ
ไม่มีที่เก็บไอสัตว์
ชิบหายละ
แม็ก
อ่
สวย
แม็กนัมยังไงล่ะหรือเปล่าวะ
า ได้
นี่ไง
ไอ้เหี้ยแล้วกูไม่มีปืน ชิบหายแล้วครับ
กระสุนมีอยู่เจ็ดนัดนะจ๊ะ
อืม
แกะออกมา
เอ่อ ประเด็นคือเอ่อคนเลออนผู้คันตูดฮะคุณจะอ๋อโอเคมันมันยังใช้นี่อยู่ใช้ช่อง
อ่า มันยังมีอยู่ หรือมึงจะกดทิ้งด้วยเลยไหมล่ะ
อ่ะ
ไม่ได้ มันทิ้งไม่ได้
อ๋อทิ้งอันนี้แทนเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
เอ้ย
กระสุนคราฟมาแล้วมึงก็
ตะ
โอเคทิ้งไปเลย
อ่ะอ่ะ
มึงทิ้งมันไปเลย
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เออสมกระแดงสมกระแดงสมเขียวเออ
จะเอาอย่างนั้นเลย
อืมกัญช
อ่า
เออ
า
ชิบหายแล้ว
อะไรมันว่อนๆนะไปกินได้ยิน
อ่ะใช่เหรอ
เออแบบว้าวว้าวว้าวอย่างเงี้ย
อ๋อไบโซวอน
ใครร่อน เดี๋ยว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 
ยาแก้ไอไหมเพื่อน
อ๋ออยากให้ไอ
เอออะไรอ่ะ อ่าอะไรอ่าอ่า
ไม่มีอ้าวไม่มีกระสุนให้กูเลยเหรอ
แล้วตรงตรงนั้น
กูเหลือแค่นี้แล้วนะ
อะไรอ่ะ
เหมือนเหมือนสถานที่นี้จะบอกว่านกไม่มีหรอไอ้เหี้ย
แจ็ค
อ้าวชิบหาย
อ้าว
ปิศนวยปิศนวย
ปริศนา
เออ
ยากปะเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เออ
อุ้ย
ปิด ไม่ไม่ไม่เปิดเปิดสองเปิดสองเปิดสอง
เออ
ปิดสี่เปิดสาม อ่าเปิดปิดสอง
เออ
อ่าเริ่มมัวแล้วอ่า อ่า
เออ
เออ
เออเออ
อ๋อ
อืม
อ่ะ
อ่าอ่าอ่า
อ่ะ
เอามั่วถูกเลย
หมดถูกเฉยเลย สุดยอด
เฮ้ย
สวย
ตายแล้วครับโอ้โห
โอ้เป็นเงามาเป็นเงา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยเอาเอา เออ กูไปแล้ว อ๋อ
หมามันเริ่มไปแล้วมีแล้ว
อ๋อ เจ็บ เจ็บเหลือเกินเจ็บเหลือเกิน
ดีเฮีย
อ๋อ แต่ตัวตัวสำคัญกว่า ไปแล้วโอ้ชิบหายแล้วไม่มีกระสุน
อะไร
โอ้
เปิดไฟแค่นี้มาตั้งคณะเลยเหรอ ใน
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหตะเกียบ
อุ้ยหลบได้ไงวะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปแล้ว
ตามหลังอยู่วะ
โอ้ ตามไม่ไม่ไม่
ใน
โอ้โหไม่ตามโตไปมาเทศ
โอ้ชิ ไอ้เหี้ยไอ้พวกนี้มันก็อะไรวะบอยสวรรค์ชิบหายเลย
ใช่โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ยิงแม่งเลยไหมยิงแม่งเลยไหมตัวเดียวยิงแม่งเลยไหม
พี่แฟนคลับเดนตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวตายมากหน้าตายมาก ไปเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่เอา
เอ้ยไปห้องไปห้องที่มันปิดก่อนไปห้องที่มันปิดก่อนที่มันล็อกอะ
เอาเออเอาไปยัดก่อนไหมจะได้มีสล็อต
อ๋อ ไปแล้วโอ้โห ไม่ไหวแล้ว
อันอันนี้เหลืองหรือแดงวะ
คันตูดแล้ว เหลืองเหลืองเหลือง ไม่ไหวแล้วคันตูดเหลือเกิน
อ่านี่ไงนี่เรากลับมาตรงไว้นี่
ไอเอ้ย
ข้างบนนะ
ข้างบนไอไอคาไอคฤหาสน์ไม่ใช่คฤหาสน์สถานีตำรวจเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมอืม
อ่ะ ประเด็น
อ้าวเอาเดี๋ยวเก็บเก็บของกันเก็บของ อ๋อ
อ่ะใน
นี่ไงห้องเซฟไอ้สัตว์
ไอ้
โอ้เปิดไฟเออ
โอ้
อ๋อเจ็บเหลือเกิน
เหมือนตะกี้นี้เหมือนแบบเราไปเจอไปเจอฝันร้าย
ไอ้
เออใช่
โคโคตรโป๊ะอ่ะพี่
โอเคเก็บไปเลย กุญแจพร้อมระเบิด
ไอ ไอไอไอตัวหมุนไอตัวหมุนเก็บไหมไอตัวหมุนมันยังเปิดได้ใช่ไหมอีกที่หนึ่งอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
แกก็เอาไอ้นี่มาด้วยเลยดิเอาไอไอไอ
ไอ
electric มาด้วยดิ
ฮะ
ชิ้นส่วนอ่ะ
ไอตัว electric อ่ะไอชิ้นส่วนอ่ะเพราะไงเราต้องใช้อยู่แล้วไง
เอเล็กทริก มันมันยังไม่ใช้พี่เพราะมันใช้ตรงนู้นไงเรา
อ๋อจะขายครบก่อนใช่ไหม
อืม
เฮ้ยกระสุนเหี้ย
สวย
อ่า
เซฟ
ไอ้ไอสัตว์
อ่านี่
เออ
เราไม่ได้เล่นอย่างบางครั้งเราเล่นแบบ safe safe
ใช่เราเรียกแบบ safe safe แล้วก็แล้วก็คันตูดมาก
ใช่
อ่ะ
มึงเอามาทำไมเยอะแยะเลย
นำไปสาม ปะเด้
อ่ะอ่ะ
มัน
อะไร
นี่
ใน
ฟิวส์
มันเอามาเอามาแล้วมันช่วยให้กูหายคันตูดไหมฮะ
เอ้ยมันอาจจะไม่
อืม
feel ก็ได้มันอาจจะเป็นแบบยาแก้คันแบบสอนอะไรเงี้ย
อ๋อ
ยาแก้คันแบบสอง
ว่าแต่ฟักทำไมมันชื่อมันอันนี้วะ
สูดสาดเข้าไปในตูดแล้วแบบแล้วแบบเชื้อแล้วแบบยามันวิ่งเข้ากระแสเลือดอะไรเงี้ย
ทำไมของผู้หญิงยังมี
เออ อันนี้เก็บเลย
อันนั้นมันของผู้หญิงอันนั้นมันโอ้โหเหี้ยเด็กดูเยอะไอสัตว์
เออเด็กดูเยอะนะ
การเอ้ยการ
ชิบหายละ
For men for men
พอเป็นว่าเราฟัก
คือแบบ
โอเคเอา
แบบ what but why
เอา เอาปิด
อ่า
อ๋อปิดไฟเป็นมารยาทโอเค
อ๋อเปิดเปิด
เออ
เอ้ยเราไม่ได้จ่ายค่าไฟเปิดไปดิ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเรา เออเราไม่ได้จ่ายค่าไฟด้วยอุ้ย เคาะเคาะเคาะปิดแม่งเลยสัตว์ไม่ต้องเข้ามา
ขอ ไม่ให้
ปิดแมง
เป็นไงไม่ได้เข้าหรอกไอ้โง่ เราโตให้ดู
แล้วก็เกาตูดให้ดูด้วย
โอ้โอโอเค
โอ้
มา
จุกโชว์ดิ
โต๊ะ
เออ ไม่เอา
โต๊ะ
ไม่ไม่โจ
ไม่เอา ตรงนี้ตรงนี้ผ่านบ่อย
อ้าวไอ้เหี้ยมีสองตัว
นี่โอ้โอ้
โต๊ะ อ้าวว้าวว้าว เออ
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 เออเข้าเข้าเข้า
เออ
เออเออ
เออ
เออโอ้
อ่ะ
เอาแล้วลุกอีกเออไปต่อยัดได้ไหมสักทีดิ
ไปแล้วจ้า อ้าวชิปหายละ
แม่งมีสามตัวว่ะต้องจัดการแล้วว่ะเฮีย
เอ่ อ อือ
รอเสียบใช่ไหมตื่นแล้วก็เสียบเลยอะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอ้ยครึ่งท่อนเราไม่เหลือละ
ครับสวัสดีครับ
คือมันดูไม่ค่อยสนใจอะไรก็ไม่รู้ว่ะเฮีย
นะครับ มันมัน ไม่ค่อยสน
skill passive มึงใช้ในเกมนี้ได้ด้วยเหรอ
ใช่ สวัสดีครับ สนใจผมมาหน่อยไหมครับไม่เอาดีกว่า
ไม่เว้ยเออโม่โม่โม่ไอไอไอประตูตู้เซฟอะพี่ได้รหัสมาแล้ว
เฮ้ย
ใช่เหรอ
เออลองลองไปเปิดดูดิ
เซฟไหน ได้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 
ซ้ายขวา
น่าจะเป็นเซฟห้องห้องไอเนี่ยห้องไอห้องไอห้องที่เป็นโต๊ะลีออนอ่ะ
อืม
อ๋อโอเคจัด
อ่า
ไอ้ที่ว่าสะกดด้วยตัว
โอ้ทัน
L แล้วคือตัวแล้วลงท้ายด้วยตัว N วะ
เออ
ไม่เขาบทบานาดอาจจะมีหนังสือโป๊อยู่ในนั้นก็
อืม
โอ้โอ้โห
อ้าวไม่ตื่นนี่หว่า
แล้ว
ครับ
อาการมันเป็นยังไง
มันขวางทางกันต้องเคลียร์
เออ เอ
เออโอ้โห
เอ
อหัวแตกดิ
อ
เป็นไงหัวแตกไปดิแหนเกาโชว์เลย
เออ
ระเบิดไปเลย
เออ
อ่ะ
อ้าว
อ้าว
เออเออ <laughs> อ้าวลืมเก็บไปหนึ่งอย่างชิบหายละ
อ้าวสวย
ไม่เป็นไร
มีแค่สามนัดด้วยนะอันเนี้ย
อืม
เขา
อ่ะ
อ่ะรหัสอะไรฮะ
ลองลองกดกดแท็บก่อนเออ
อ่ะ
แล้วกด E มันจะมีไอ้นี่อยู่ ที่มันเป็นข้อความอ่ะเออ
รหัส อ่านี่ปะ
มัน
ไม่ใช่
มัน
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่
มันก็เป็นข้อความหมดทุกอันเลยพี่
ลงมาอีก ลงมาอีกลงมาอีกลงมาอีก
ไม่ใช่
อีกอีกนี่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 ไอ
เนี่ย
ไม่ใช่ดิไม่ใช่ไม่เอก
อ่า
เอกบันทึกภายในเหรอเออนี่ไงเนี่ยเนี่ยเก้าสิบห้าเจ็ดอ่ะ
อ๋อ ซ้ายเก้าขวาสิบห้า หนึ่งสองสาม หนึ่ง
ว่าใจกูขาดก่อนไอ้เหี้ย
เจ็ดสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เฮ้ยบิ๊กเบน บิ๊กเบนว่ะบิ๊กเบน
เอ
โอ้โห
เออโอ้
อ
สวย นี่แหละสิ่งที่ต้องการ
เออ
ทำไมพี่กายไม่ยอมมาเอา
บิ๊กเบนพามก็ลืมอ่ะก็คนก็พี่ก็เลิกเล่นเกมนี้แล้วอ่ะเออพี่จะมาเอาทำไมอ่ะ
<laughs> อ๋อ อ๋อ
เอ้ยมันดิ้นมันดิ้นเอ้ยมันไม่หัวมันดิ้น
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> โอเคครับผมขอเอา
เนี่ยเพราะว่าคนดูแท้ๆเลยทำทำอ้าวเฮ้ย
สวัสดีมา
อ่ะอ่ะ
สวัสดีครับมาวิน
เอ้ย
หมวด
เฮ้ยลองไปลองไปกดดูซิเขาเขาอาการเป็นไง
ดูตัว
อ้าว
อ่ะ
โอเคอาการไม่ดี
ครับ ตูดแล้วหมวดตื่นเลย
อ๋อไม่น่าเกาตัวเลยกู
Damn it!
แย่ไม่
Damn it
เฮ้ย
ชิปหาย
เราจะเลี้ยงไว้ไหม
จะเลี้ยง
<laughs> อ่าอ่าจะเลี้ยงเขาไว้ว่า
นะ
เลี้ยงเขาไว้เออเลี้ยงเขาไว้
โอเค
มึงเรียกพวกหมวดกูกลายเป็นสัตว์เลี้ยงเลยนะเนี่ย
ผู้หมวดผมเห็นแกผู้หมวดผมจะเกาตัวแล้วผมจะไปแล้วมา
เย
เย่
้
ไปละ แล้วเจอกันครับผู้หมวด
อ่ะ
อุ้ย
อุ้ยตื่นไม่ต้องไปสนมันเนี่ย
ไปเยอะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้
โอ้ไม่กี้ไอ้เหี้ยเมื่อกี้
โหเอาเรื่อง
กี้เมาส์เมาส์เกือบหล่น
เอาเรื่อง
ไม่ต้องถามว่ากูเงียบกูตกใจ
โอ้โห โอ้โห
ตกตกตกใจแบบมีมารยาท
เออ แบบเงียบมาเลยนะ
มันแบบมันเหวอไปเลย <laughs> มัน
โอ้โห
สองศูนย์สาม
ชิบหายจะเอามันยังไงดีวะเนี่ย
นายวันวัน
เอาลูกซองยัดหน้าไอ้เหี้ย ไอตัวล็อกอันนี้อันนี้พี่อ่านมาแล้วไม่เป็นไรปล่อย
อืม
อ๋อเป็นปุ่มสำรองโอเค
เออแต่ลืมเก็บแค่นั้นเอง ไม่ได้ลืมเก็บไม่ได้อ่านหรอกไอ้เหี้ยขี้เกียจอ่านด้วย
เอ่อประเด็นมึงอะ
เราเล่น
ลูกซองยัดหน้าไปเลย
เราเล่นแบบ logic
เออ
โดนประตูเต็ม
โลจิกกู
โดนเปล่าวะ เอ้ยยิงดากมัน
เออ
เออ
เออไม่ได้ไปด้วยไอ้เหี้ย
เออเป็นอะไรเลยมาดิมาดิมาดิเอาดิเจอหน่อยเปล่า กูมีประตูกูไม่กลัวมึงหรอก
อืม
นี่กลางหัว นี่ นี
เออ่
ๆอ่าอ่า
โหกากจังเลยกากจังเลยเนี่ยเกาตูดโชว์เนี่ย
ตานหาไป โหตัวมันเล็กขนาดนี้มันมันมันไม่มันไม่เกาตูด
เออเนี่ย สงสัยไม่มีเวลาเกาตายก่อน
ผมว่าถ้าเกิดมันเกาตูดเองมันเลือดอาจจะไหลออกมาเลยก็ได้ดูเล็บมันดิ
เออ
โอ้โหเออเล็บแม่ง
เออ ซิปซิปเลยฮะ
เออ
ใช่
เย่
อันนี้ห้อง save ที่พี่เคยมาก่อน
อืม
อันนี้แกไม่รู้ใช่ไหมว่าไปไหนต่อเนี่ย
ไม่
โอเคลงไปก็ไอ้ไอ้ใต้ดินข้างล่างก่อน
เหรอ
เออ
แป๊บหนึ่งนะ
ไอไอแดงๆนี่เขาเรียกคานหมุนใช่ไหมอ้าวแล้วถ้าเกิดคานหมุนแล้วลีออนหมุนหรือเปล่า ลีออนมันไม่ได้หมุนลีออนไม่ได้หมุนเนาะ
ไม่นะ
อ้าว
อ่ะ
นี่
เออ
ไงไม่ยอม
คานหมุนไงพี่ออนไม่ได้หมุนไอ้เหี้ยคานมันหมุนแทน
อ๋อ
เออหมุนแบบกลมๆเลยนะโอ้โถเอ้ยเหี้ยแม่งเลยไม่มีใครตบมวยการเลย
เออพี่มันเออแต่ผมว่าลีออนเป็นคนหมุนนะเพราะมันใช้นิ้ว
อ่า
อันนี้ถ้าจะไม่ผิด ซี เอ พี ป่ะ
อ่ะลองดูลองดู
C A T
อ่า อ่า
อ้าว
เออ
อ่า
บิ๊กเบน
บิ๊กเบนเฉย
โอ้โหสวย
อื้อหือซองสวย
ชอบมาก
อืม
เรออนถูกใจสิ่งนี้
แล้วเกาตูดด้วย
<laughs> เออ โอ้ ตกใจ อ้าวสอนอนนี้มีไอ้เนี่ยระบบอัตโนมัติอ่ะ
ไม่มี
ไม่สอนอนี้เมื่อกี่ปีที่แล้ว
ถ้าจะไม่ผิดว่าไอไอไอคานที่ใช้เนี่ยมันสามารถเอาไปหมุนไก่นี่ได้ป่าวะเอ้ยไม่ได้นี่
เออ
ใช่
ไม่ได้
ตรงห้องสมุดอะ
ไม่ได้ นั่นไม่ได้
เพราะตรงนี้พี่ยังหา ยู เอส บี หนังโป๊ไม่เจอ
อ้าวเหรอ
ใช่ยังเลยยังเอาเรายังเอาอะไรไม่ได้
เอาสเปรย์
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
เออ ปาดอกหน่อยไหมไม่เอา <laughs> ตอนนี้เคลียร์ยังอ่ะ
ตรงนี้เหรอเรียบร้อยไปแล้วนี่
โต๊ะโต๊ะเวเกอร์โอเค
โต๊ะโต๊ะอีเวสเกอร์
เวเวเกอร์
อีเวสเกอร์
ผมไม่กล้าวิ่งในทางเดินโล่งๆวันนี้
เอออือหือเสียง
เออ
นี่แหละสาเหตุ
พี่ว่ามันมี
สวัสดีครับ
โอ้ย
สวัสดีฮะ
มันน่าสนใจมันน่าสนใจ
และนิโมก็ระเบิดไปเลย
กระสุนไม่พอ กระสุนไม่พอซะด้วย
ขอเดินขอเดินจากไปในฐานะคนที่หล่อที่สุดแล้วกัน
ใช่ ผมขอ
โมอยากหลอกกว่านี้ป่ะ
ไปแบบนี้แล้วกัน
ต้องวิ่งเอา
เออ โอ้โห
ทะลุประตูมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคผมรู้ทางไปแล้วเราต้องไปแล้ว
ไปยังไงฮะ
เปล่า <laughs> ได้ยินเสียงผมคิดว่ามันจะตื่น
เออเออ อ่ะแล้ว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 สรุปไปยังไงฮะ
ผม อ่าเราจะไปฝั่งอีกฝั่งหนึ่งอะ
ไม่ใช่ตรงไปแล้วเลี้ยวไปอีกฝั่งเหรอฮะ
จำได้ อ้าวไม่ใช่
มีมีเร็วกว่านี้ไหมฮะ
เฮ้ย อ๋อเปล่าได้ยินเสียงเฉย
โอเคโอเคกูไม่เล่นมุก
<laughs> อ้าวชิบหายอันนี้อะไรอ่ะ
เออ
แฟบเปล่า
อันนี้ D D A N ปะ
ไม่ใช่ D C
อ่ะ
อ่ะ
D C M บิ๊กเบนไอสัตว์ บิ๊กเบนที่หาย
บิ๊กไปเล ย โหรู้ได้ยังไง
แต่ของข้างใน แต่ของข้างในแม่งไม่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 น่าพิลมเลยว่ะ
ใช่เพราะว่าเราไม่มี
เออ
พี่แบบต้อง
<laughs> ยา
ต้องยังไงต้องอ่านพี่ลงพี่แบบเปิดมาเป็นหัว อาร์ พี จี อะไรอย่างงี้ป่ะ
เออ
เอ อ
น่าจะดีนะ
แบบโยนโยนไปแล้วยิงกระสุนใส่อะไรเงี้ยตุ้ม
มาคุ้ม
เออ
มีเฝ้าอยู่ตัวหนึ่งว่ะ
ทำไมพี่ พี่ไก่ไม่เคลียร์ให้ผมอ่ะ
ก็อยากจะเคลียร์แต่กระสุนมันไม่มีฮะ
<laughs> เออ
โม
แล้วกูจะไปยังไงเนี่ย
ยิง ยิงยิงยิงแล้ววิ่ง ก็ได้ยินเสียงอีก
โอ้โห
อืม
โอเค งั้น
กลับทางเดิมก็
พี่ไก่ โอ้โห
ลากสินะ
โอเค งั้นเดี๋ยวตัดภาพไปอยู่ทางโหไอ้ในห้องโถงหลักเลยกันเพราะมันไม่มีอะไรละ
คือมันไม่มีอะไรแล้วคือแกก็เดินดำเนินต่อไปเลยไปเรื่อยๆเลย
ไม่ผมจะไอ้นี่ย้อนกลับไปเดินทางไอ้นี่กลับไปทางเดิมแบบเพราะว่า
ทางทางของโม
<laughs> ที่จริงจะไปแบบทางนี้เพราะว่ามันเร็วกว่าไงแต่ว่ากันนั่นแหละแม่งมี Licker มา
เออ
ปุ๊บ
ใจเย็นดิ
ตกใจตกใจ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวยังยังไม่ถึงขั้นสนเรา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 เกาไป
อุ้ยตกใจศพ
ระวังนะห้องนี้มันมีตัวนึงตื่นอยู่
ไหนอะ
ไม่รู้อยู่ไหนหายหัวแล้วมั้งน่ะ
เอ้า หายไปไหนอะไม่ใช่เนี่ย เอาปล่อยมันไป <laughs> สภาพมาวินรักกูไปเด็ก
เออ
เดี๋ยว
นี่มาวินเดินนองแนงนองแนงอยู่
เราจะเลี้ยงเขาไว้โอเคั
น่าร ก
อะไร
น่าน่ารักไปฆ่าดิ
สุดยอดไปเลย
ครับมาวินครับผมจะผมจะอนุโลมคุณไว้นะ
อนุโลม มึงควรฆ่าให้เขาตายไหมเขาจะได้ไม่ทรมานไอ้เหี้ย
ก็
แต่ไม่เป็นไรตอนนี้กระสุนไม่มียังก่อน
ก็ ใช่เดี๋ยวรอผมรอผมฟูก่อนเอาฟู
เนี่ยตอนนี้พี่ไม่รู้รหัสว่ะมึงรู้รหัสเหรอ
ไม่รู้
เออพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> รอนิโม
งั้นก็ปล่อยมันไปอย่างที่เป็น
มี Licker ไหมฮะ
ไม่มีฮะไอ้ตรงนี้ผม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 เคลียร์หมดแล้วฮะ
จริงหรือเปล่า
กูเก่ง จริงดีจริงดี
อ๋อ
เออไม่เชื่อ
อ่า
อ่า
อ่าประเด็น
อร่อย
สรุปคานหมุนหรือเปล่าพี่
สนุก
คางคางหมุน
คานหมุนคือเอาคางลีออนหมุน
เออสรุปสรุปคางหมุนหรือว่าลีออนหมุน
ไม่ไม่คานหมุนเพราะมนุษย์เสาหินคนตะกี้เนี้ย
ฮะ
คานเขาเป็นคนทำเรียบร้อยหมดแล้ว
อ๋อ
ฮึ
โอ้ยทิ้งแม่งเลย
ใช้เสร็จก็ทิ้งไปเลย ตายปานงคานอ่ะอ่าอ่าอ่า
อะไรอ่ะ ในไง
ไม่ใช้ไม่ได้
อ่ะ
มันเป็นดอกจิกไอ้ที่นี่เป็นหัวใจมึงก็จะใช้โอ้
อ่ะ
<laughs> อ้าว
มันพี่งงกับตากาตากาเกมตรงที่แบบใช้มีดแงะประตูไม่ได้อะไรเงี้ย
พี่กายกัญชาเยียวยาทุกสิ่ง
เออใช่งั้นลอง เออไปไหนดีฮะ
เออไปบนก่อนก็ได้
ไปล่างดีกว่า
อ้าวเฮียบอกวนไปล่างสวย
เอ้ยเชื่อผมว่ามันต้องไม่ตายดี
ก็
นั่นไง โอ้ มีไม้ไหมเนี่ยไม่มี
ไม่มี
ผมขอตัวละครับ
แล้วมันก็พังเข้ามาเลย
อู้มาทำไมวันนี้
มีแต่ห้องดอกจิก แล้วแม่งก็พังมาแล้วด้วย
โอ้โห แล้วกูเข้ามาทำไมโอ้โห
โอ้โห
จะใช้วิธี
แต่ละอย่าง
เดอะเจี๊ยกเอา
เขาเรียก
โหชีวิตเนี่ย
พ่อชอชอ
อาจารย์
พ่อชอโอ้โห
อาจารย์
มาเลยครับมาเลยครับ
เหมือนหล่ออ่ะเวน
มาเลยครับไปแล้วครับ
กลัวไม่รอด
ไม่รอด
ไม่
นี่ไงระเบิดยัดแม่งเลย
เออ
เออแล้วก็
ไปพี่เจอกันนะ
ป้อง ไม่ป้อง ไอ้
เออ
อืม
แล้ว
มึง
แสบตา
ก็ยืนดูต่อ
ไปทีหนึ่ง
แสบตาแล้วจะรอดูมาทำไมอย่างนี้ไปแล้ว
เออ ทำให้คนดูแสบตาเล่นไง
เออใช่
แสงมันช่างจ้าซะเหลือเกิน
เออ
คน
เออเด็กสมัยนี้แม่งไม่ดีเลยแม่งทำให้เสียสายตา
คนดูได้แสบ
ฮะ
เออ
ไม่ไม้
เอาโอ้โห
ในอะ
ลุงงี้ขึ้นมาดีกว่าไม่น่าเชื่อคำที่
ไม่น่าใช่กูเป็นคนบอกให้มึงขึ้นมา กูรู้ว่ามึงพูดอะไรแล้วตะกี้เนี่ย
<laughs> อุ๊ย
เฮ้ยสวย
อุ๊ยเดี๋ยวก็หมดเชื่อผม
สิบหกนัดนะมีมีมีคุ้มไหมคุ้มไหมว่าคุ้มไหม
ไม่
เออ
ดูไม่น่าเดินอะ
ไม่เอาเปียกฝน
ชุดเล็กขนาดนี้มึงจะห่วงอะไรอีกอะ
นี่ไง
คือไปออกไปสั่งครั้งหนักอยู่แล้วไม่อยากเป็นหนักกว่านี้อีกใช่
ใช่เออตอนนั้นที่ไปล้างตัวมันก็น่าจะหายนะ
ไอ อืม
อุ๊ย
เฮ้ย บิ๊กบิ๊กเกียร์บิ๊กเกียร์
พี่
โอ้โหเต็ม
โอ้โห
มัน
พอดีเลย
มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรฟันเฟืองเหล็กใช่ไหมพี่
เออ
ใช่
เมทัลเกียร์
รู้แล้วว่าเขาเอาชื่อมาจากไหน
ทำได้จริงๆเลยเฮ้ยตบมือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำทำ
บิ๊กเบนกูไปแล้ว ไปทางนี้ก็ได้วะ โอ้โห
เปียกเปียกนะ เออ
โอ้โห
เปียก
นี
ม่วงผสมแดง่มาก่อนเออ
ไง
เออ ยังไม่อาร์
แล้วก็ม่วงผสมแดงเขียวไปดิเป็น
จี บี
อาร์ จี บี ไปเลยไง
อ้าว
อ่า
เอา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 
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยอ้าวซนนะ
อ่า
เอาไม่ไม่ลงแล้ว
ร้อย โอ้โหดี
ลองนึกสภาพว่ามันทับมือดูดิ
นะไม่ใส่หัว
ไปเลออนเอาต่อเอาเอากาวทาเดี๋ยวก็หายแล้ว
อยากเอามาช่วยทุกอย่างอ่ะเฮีย
<laughs> แล้วขึ้นไปใหม่
ทาบันไดอืมทามือ
<laughs>
อันนี้กดได้ไหม โซนนี้โซนดิ
นี่เน่
ได้เออ
อือ
เลย
อะ
อืมอาบน้ำอ๋อ
อ๋อโอ้ล้างตัว อ๋อ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อชุดอย่างเงี้ยเดี๋ยวสั่งค้างแดกเนี่ยเฮีย
ล้างตัว นี่เกาเลยกู
ล้างฝั่ง
ล้างสัตว์
เดี๋ยวก่อนนะถ้าเกิดเปียกๆอยู่แล้วมันเจอน้ำไม่เป็นหนักกว่าเก่าเหรอวะ
ก็ก็ใช่ไงคือมันคือมันไม่ได้ทายาไม่ได้แบบอยู่ในสภาพที่ดีมันอบชื้น
เออ
โอ้โห
โอ้โห
บ้านขายกัญชาที่ไหนเนี่ย
<laughs> นี่มึงอยากให้กูรักโลก
อันนี้นี่ไงก็สมนี่เออน่ะเออ
เอ๊ะหนึ่งต้นอ่ะหนึ่งต้นนะ
อะอะไรเนี่ย
นั่นเอาแล้วคันนี้เอาม่วงอ่ะไปผสมกับแดงเขียว
อ๋อ
ให้มันเป็น อาร์ จี บี สองอันไปเลย
อื
อ๋อแล้วก็เอานี้
ม
เออ
กิน
อืม
ก็ ก็ถ้ากินก็กินไปเลยเออ
อ๋อบิ๊ก บิ๊กเบรน
เออ
เบ
ไม่มีการบดการยามาทั้งแดกแม่งทั้งต้นอะทั้งกระถางด้วย
หืม
เอ้ย
นี่พี่โอ้โห ชอบจังเลย jump scare เดี๋ยวชอบจังเลยมึง
มาเลยครับมาเลยครับ
เจ๊ โจ๊ะเป็นเวรโจ๊ะจ้าโป๊ะเปรี้ยง
โอ้
เตี้ยงโป๊ะบ้าปลาร้าหมุน
เออ
ไม่
อี
ใช
อ่ือ
เออกระเด็นไปไปแล้วจ้า
เอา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 ไปไป
โอ้โห โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไปเดี๋ยวไม่ให้ฮึบได้ปืน
อ่า
ไปแล้วจ้า
เอ่อ
โอเค
โอ้
หรือเปล่า
เออ
อะไรอ่ะ someone lose lose a key
เมื่อกี้ตอนแรกกูนึก ว่า
อุ๊ย
เออ
ได้มาแล้ว
หรือเปล่าเมื่อกี้กูนึกว่าศพเอดา
ฮะ <laughs> What the fuck
สุดไม่ได้อ่ะไอไอ save ก่อน save ก่อนเออ
อ่า อ่า
save ดิ
กันผิดขอโทษ
โอเค อันนี้ตอนนี้เราได้กุญแจไอตัวดอกใหม่แล้วใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับผม
เออมึงเอาดอกเอาเอาเอาดอกเนี้ยไปเก็บก่อนได้ไหม
เอาเอาไปทอด
เออ อีดอกเนี้ยอีดอกเนี้ยเอาเอาฟันเฟืองไปเก็บได้เออบิ๊กเบนเออ
อ่
เออ
บิ๊กเบน
า
เออ
อ่า
ไป
เออ
เออ
เอ
เออ
พอดี
อ
มึงจะเอามาที่ได้เก็บไม่ได้ไอเก็บเก็บเก็บโอเคไม่ต้องที่ไอเก็บกุญแจนี่ได้ไอดอกตลอดอ่ะ
เออ
เออมึงจะไปยิงใครนะอันนั้นอ่ะ โอเคเราได้ของมาพอสมควรแล้วเนอะก็เดี๋ยว
เออ
part นี้เอาไว้ก่อน
ใช่
นะ
เออ
เออครั้งหน้าจะเป็นยังไงก็รอดูอีกทีสำหรับตอนนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
อย่าลืมกระตุนนะครับเด็กๆ
ตกตก คันคันบิ๊กเบนบิ๊กเบน